กินแต่ใช้
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาที่ฮักแพงสู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอน สบายดียามแลงๆพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมมื้อนี้ มาเล่นเฮือนอ้ายเขยปลอมพี่น้อง
อืม
สวัสดี ให้กินข้าวแล้วพี่น้องเลย
เขาแรงกับหยัง
อ่อมกบใส่มังหอย
ปาดเธอ
แซ่บเลยเนาะ
ห้องกบจะมาหอยได้บ่วะ
แซ่บแล้วเอาหมหอยใส่กบ
อ่า
<laughs> เอากบใส่บักหอย
อ่าอย่างเดียวกันละ
อ่าไปใส่เบ็ดบ่มื้อนี้นะ
ใส่เบ็ด
ปลาเออใส่อยู่ไสนะห่วยพุ
ฝา และแถวลุ่มน้องเขาป่านะ
มันก็สิละมีแต่น้ำชื่อ
อืมแถวนี้น้ำไหม้พี่เอ้ย
เบ็ดปลาดุกตัวหนึง
หาได้ปลาดุกตัวหนึง
ข้างหน้าหน้าเราบ่
ลุ่มน้องเอาลุ่มเสียงเด้นะ
ขายกคูณ
เออเดี๋ยวว่าเนาะ
มื้อน่ะเขาได้ปลาดุกใหญ่นะหั่นแล้ว
เพราะเขาข้าเขากินเบ็ดเมื่อวานได้พ่อสาวโหตะเพียน
เพี้ยนนะ
นาเขาลง
ได้อยู่ไสนะ
เมื่อนี้ก็ได้วังสิบกว่าตัว
ได้แท้ครับว่า
ได้อยู่ไสอยู่ห้วยนะ
ว่าได้เห็นนายใหญ่ลุกๆนะฮะ
เออ
ลูกน้องก่อน
เออ
มันขึ้นเนาะ
ตวดเน็ตได้เต่ามาให้กันนะเนี่ย
ฮะ
ได้ละพายกูคูณนะ
อันน่ะพาจะอ่อน
เออ
แล้วพาจะอ่อน
อ่า พออิ่มแล้วเนาะ ละซื้อเลย
ได้เต่ามาให้ตัวหนึ่ง
อืม
อีลุงเพิ่นก็มักกิน
เต่าเต่างับบ่เต่าหยัง
ฮะ
อืม
เต่ายังไม่เต่าน้ำเลย
เต่าเต่าธรรมดาแล้วบ่
เต่างับแล้วเลี้ยงไว้เด้อก็ว่ามันให้โซ
ให้โชคบ่
เฮ้ยมันที่นี่
โอ้อีลุงมากินน้ำฮ้อนน้ำร้านบ่เดี๋ยวนี้
เออมันกินน้ำห้อนน้ำร้าน
กินน้ำห้อนน้ำหลาน
ฟาด
ค่อยก็
ดู
เธอ
สิกินคือกัน
ไฟอะไรเออกินน้ำห้อน
อืม
สบายดีพี่น้องน้องนิทาว่ะ
เว้าน้ำเพิ่นแหน่ อืม
โหดปู่ก็มากินน้ำฮ้อนนำ
อืม
เออ
กินซอย
มาอุ่นเพิ่น
อืมมากินซอยพู
กินเบิดเมื่อละ
มือเลยไปไหน
หาหกหมอ
มือละหมอ
หกบ่คือเจ็ด
เมื่อนี้
มื้อ
แปดแล้วเฮ้ย
จะได้จักหมอ
ฮะ
แปดทั้งหมอนี่แล้วเฮ้ยวะ
มื้อนี้นะ ปาดทิโท
ก็ดีได้เนาะ มันได้กินได้ทำนี่
ก็พายกินครึ่งนึง
กินหมดแปดหม้อพูมื้อนี้หม้อที่แปดเพิ่นว่า
เออห่อที่แปด มีคนมากินน้ำ
มีคนมากินน้ำประมาณหม้อนึง <laughs>
กินซอย
อยู่ไผกลางคืนพี่น้อง
บ่ได้น้ำห้อนตัวนี้มันกินไปที่แซ่บนะ
คนน้อยก็โหดีหยังวะ
ฮะ
ที่
เอาของใหม่
บ่สิให้
แซ่บ
เก่าเรียกมาใส่นะเอาใส่อันนี้
สีแซ่บๆบ่ลุง
แซ่บอยู่ว่ามันน้ำมันกินอีก
เออ ตะกี้เขาว่าจะเปลี่ยนแล้วอีนิดว่าเจ้าอย่าเปลี่ยนได้อีแม่ว่าสั่นมันชื่อแซ่บๆหวานๆเลยนะเอามาใส่
เออ อ่ะ โอ้มีมีหักหยังแน่ลุง
ห่างยาอันนั้นผู้ดอนถ้าไปเอากีบหนึงแล้วมาใส่
เอออันนี้
ฮะ
ปกผาง
ก็พางหันเด้
จังมันเอาจากกีบเนี่ยเอาคงเอียแน่แหละ
ผ่า ไผ่ไผ่กำ
เขาเอา
กก
เขา
แล้วนี่
ไม้พระชามแน่ในหันแน่
เอาช่องกีบนี้ได้ยังเหลือกีบหนึ่งเขาใส่กีบหนึ่งแล้ว
โอ
กก้กระเบา
เขาใส่
คอยก็สิเอาขีดอีก
แน่
กับเขาใส่
ก่อนเนาะ
โอ้
น้ำงัวน้ำซาวแน่เด้
กกกระเบา
อ่า
บ่ได้มันใกล้มันคือที่ละหานับบ่ได้กระเบา <laughs> บ่ได้ใกล้แต่เลยบ่มี
เออ
มีหยังก็แนะนำมึงด้วย เฉพาะอยู่กับฮักฮักไม้
หักไม้บ่เอออันนี้หักไม้อยู่กรรมโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นะ
แบบเฮ็ด
น้ำอาบก็มีอย่างก็
บ่ลง
อืม
ซุมห้างอันนี้เฮ็ดเฮ็ดให้นมหลายบ่หรือแนวใด
บ่แล้ว
หรือว่า
นมลายบด
ให้อยู่ดีมีแห้งนี่แหละ
บ่ได้เอามา
โอ
โอ้ย้แดงจ้องก้อมอันนี้นะ
มันกินกินข้าวแซ่บนะ
โอ้เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ
เออ
อืมๆ
พ่อเกือบมันติบ
เนาะหักไม้
พ่อจึงเกือบมันติบ
<laughs> ปานิทาว่าซั่นพ่อจังเกือบเบิดติ๊บว่าซั่นมื้อนี้แม่ใส่ติ๊บให้เกือบหมดติ๊บเลยว่าซั่นกินข้าวแซ่บขนาด
เสียบหลาย
อืม
โหบ่ได้ว่าแต่แม่อยู่กรรมเด้อพี่น้องเอ้ย
ออกมากะ ดีมีแห้งได้เนาะออกมา
อ่ากินแล้วใครก็ลองมาดู
โอ้ก็กินน้ำร้อนได้นะ
ฮะ
แซ่บได้ใครก็ลองมาดูนี่
อ่ะลองด้วยมั้ง <laughs> แซ่บอีลงวะ
นะ ดู
เออเอาหัวใส่
อ๋อ
เดี๋ยวเอา
แซ่บแซ่บ
น้ำร้อนแซ่บอีลงวะ
ไปดิ
อืม
ช่วงนี้กินน้ำร้อนได้ไปน้องกันโควิดน้ำ
พี่น้อง โอ้
อ่าเนาะ
โควิดวะ
ได้พี่น้อง
โอ้มันดีดีหลายแนวเด้ช่วงนี้
เขาไปกินน้ำเย็นช่วงนี้
เออ
อ่า
แล้วก็นั่นจึงเอามาออกยังออกไพ่กัน
ก่อน
อย่าอย่าอย่า
แล้วเอาไว้บุกลี่ยามคืนออกเที่ยวให้ไหน
อย่า
อลีได้เมียไออ่อนนะ
กินปลาแดกแกงนัวยังกินนี่
สามหมอเฮ้ย
โอ้
เอามาให้อยู่แต่ว่าคนเปิดแล้วเราบ่ให้
แล้วบ่ได้อยู่หึงจักดิ
อืม
ยังมาท่านได้ยังมีอยู่ว่าจ้ะ
นี่เนี่ยเงินนะ
เออแหละไปจากออกไปจะเอามาให้เนี่ย
ออกมาแล้วกิน
อืม
จะมากิน
โอ้หางไม้ดีหางไม้ดี
โอ้ยยามคืนออกเที่ยวให้แม่บุรี
สามคืน
อยู่กรรมนะ
กินเจ็ดแปดคนคุณ
เออ
อาโธ่อืม
ไม่รอดจะงืดเลย
อ่า
แม่ดอนงึดจังว่าออกมาแล้วกินหมดแม่ดอนว่าอัน
ปลา
เอาเล่น
นั้น
บ่มีพิษอีก
อันนั้นข่อยก็บ่ทันกินอันนี้ข่อยก็บ่ทันกินแล้วลาบีสิชบใส่เพิ่นว่า
<laughs>
ถ้าอยู่แถวบ้านนาบ่อน่ะเจ็ดพันน่ะนะ
เออ อ่ะ
หวานอ่ะนะมันบ่เป็นหวาน
หวานบ่
เออหวาน
ปูเขาเราอันนี้
อันท้องร้อนในห้างไม้นี่
ทางไม่
บัดนี้มากินน้ำอนามัยละมื้อนั้นสุก
โอ้
กลางมุ้งบ่ให้เว้าน้ำไผได้
อ่าอยู่กำเย็น
จุกนี่ฮะจุก
อยู่กำเย็น
กินคำ
จุกอันนี้ไง
ทุกอันนี้ละ
นี่ตุ๊กอันนี้
โถโถ
โอ้บ่เบิดเด้อ
ชาวลิตรพู้น
มื้อหนึ่งนะให้หมดมื้อละตุ๊ก
แต่บ่ โอ้บ่เบิด
โอ้โหบ่เบิดเด้อ
หอยกินแล้วมันเบิดเลย
เนาะ
โอ้ยบ่ไหวดอก
กินน้ำร้อนก็ยังเบิดเลยวะ
กิน <laughs>
มันเย็นอยู่แล้วเนาะ
บ่ไหวเด้อ
น้ำร้อนก็
ก่อนสิบ่เบิด
มันเย็นแล้วเนาะมันอิ่มไว้
เบิดเท่าไดหมอกินแล้วก็เหี่ยว
คันน้ำร้อน
ไหวน้ำร้อนมันกินจะชงอยู่ไหน
อ่าน้ำเย็นสิอิ่มไว
น้ำห้อนแล้วกินแล้ว
มันกินนี่มัน
กิน
ไปเยี่ยว
เอื้อมเอา
กินจอกเดียวก็อิ่มแล้วน้ำเย็นนะ
กินแล้วมันเอื้อกอันนี้มันกิน
อันกินน้ำเย็นมันเอื้อมมันกินแล้วมันแน่นจึ้ง
แม่น
จากแล้วมื้อละทุกคือ
เลย
อันนี้น้องนิทาเพิ่นก็อยู่กลางคืนพี่น้องเนาะแต่จะคืนได้
เดี๋ยวมื้อแล้วก็ได้ หมอ
อ๋อต้องหามือก็ได้อันนี้นะเขาว่า
หลาย
เจ็ดคืนนี่
เจ็ดคืนนี่เพิ่นว่า
เจ็ดมือแรงนี่เรียกเลยนะ
เจ็ดมื้อแลง
เออเจ็ดมื้อแลง
สิอยู่จักมื้อถามมันดู
บ่ไหว
สิอยู่จักมื้อกะว่า
ตามอยู่ได้
ซ้ำอยู่ได้เนาะยังยังบอกบ่ได้เพิ่นว่า <laughs>
วางชิดไว้นี่แหละคือชง
อ่าหากบ่ให้รูดซิปแม่นบ่
อืม
อืม
อยู่กรรมอยู่ไฟคนน้อยก็นอนแล้วบ่
เอาเลยเมื่อเขาหน่อย
นอนแล้ว กินอิ่มกิน
ก็ต่อแขนนะเนาะ
อ๋อกินนมอิ่ม
ลูกก็นอนดีอย่างว่าอยู่ข้างแม่กินน้ำฮ้อน
อ่ะเมิดหมอนี่จะจังนอนมันบ่
แม่น
วานนี่ได้เบิดจังหมอวานนี่
วันนี้เจ็ด
วานนี่เจ็ดมื้อนี่แปดโอ้มื้ออื่นเก้าโอ้โธ่
เพิ่นมากินซอย
ขึ้นทีละมื้อเนาะมันดีได้
เออขึ้นหน้าขึ้นหน้าพี่น้อง
เออขึ้นหน้า
กินน้ำร้อนได้น้ำนมก็หลาย
โอ้ยบุญก็จะไปปลูก
มาพี่น้องว่านั่นนี่นี่น้ำหักไหมเพิ่น
แซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บรสชาติดีเพิ่นว่า
อืม
อันนี้ถือว่าไผ่ไผ่ไผ่นี่อยากอยากย่อมแล้วนี่เนาะถือว่าเฮาต้มได้ที่แล้วแมันบ่เนี่ย
เออเออคือคือว่า
แม่น
กิน
พอพอ
ได้ที่แล้ว
แล้วเพิ่นสินอนนะ
เออ
อืม
พอให้น้ำอุ่นๆซื่อๆเนาะเคี่ยวกินแต่กลางเว้นก็ร้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยไฟน้ำร้อนพอลวงๆพู้นแหละแต่ว่าอันนี้ใกล้สินอนแล้วก็เลยกินน้ำอุ่นเพิ่นว่า
มื้อเช้าก็ตื่นแต่ดึกกินตั้งแต่ดึกอาบแต่ดึก
กินแต่เด็ก อืมอันนี้อาบน้ำแล้วบ่เนี่ย
ตีสี่พอแล้ว
อาบแล้ว
โอ
อาบแล้วแล้วก็นอน
้ อาบแล้วแล้วก็นอนเพิ่นว่า
อาบไปติแล้วเสือกอะพัดเพิ่นตื่นช่วยกับบัดนี้ตีสี่แล้วหาโมง
ก็กะติหาเนาะ
อืมไม่เชื่อกับตีห้าไม่เชื่อก็เพิ่นตื่นแต่เช้าก็อาบให้แต่เช้า
อืมอยู่กำอยู่ไผกลางคืนแต่ว่าทางลุ่มน่ะก็เอาไผ่ใส่คือเก่าพี่น้องเนาะนี่
เอาด่าได้บ่อยากบ่
เพิ่นก็เคลียร์ใส่ยังอุ่นๆคือกันนะยังมีแสงไฟอยู่หั่นเนาะเผื่อย่างนี่พี่น้องอย่าให้ข้างในดีเนาะให้ข้างในดีเร่งกินมื้อละเจ็ดแปดหม้อพู้นใดพี่น้องเอ้ยแบบว่าเราอยากให้ท้องไส้เราดีไว้เนาะถ้ากินน้ำร้อนได้แห้งก็ดีไว้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้มอดนะเฮาน่ะตื่นมาดังอยู่
อืม ชุมไว้เรื่อยๆเด้อเพิ่นว่าอีลุงบอก
พื้นน่ะจนเบิดแล้วเทื่อน่ะก็ชุมไว้แล้วมาซั่นน่ะ
เด้พี่น้องบ่ให้ขาดได้เนี่ยไผ่นี่ให้ลูกตลอดเนาะแบบว่าเพิ่นบ่ทันได้ออกกรรมเด้บ่แม่นว่า
ตะลำ
สิให้อันกองไฟดับเด้ลุงว่าคลำเพิ่นว่าต้องให้มีแสงไฟตลอดให้ไฟลุกตลอดเนาะสมใส่เพิ่นว่ากินน้ำร้อนพี่น้องเอ้ยอยู่กรรมหลังคลอดลูกใหม่บางคนก็แล้วแต่ผู้อยู่ได้เนาะบางคนก็เจ็ดมื้อแปดมื้อแอนจี้จักจักมื้อบ่
คนกับที่พามึง
สิบเอ็ดบ่
จี้สิบเอ็ดบ่
อืม
อืม
อ่าที่ผู้ไทยเด็กเลยสามเก้า
สามเก้าพุ่น
เอ้ย
เอา
โหโธ่ลูกสิขวามก่อนหมดแล้ว <laughs> สิขวามค่าสแนนหมดแล้ว
นิดเลยเด้
ไปหาก้นกบมาแล้วก็มานั่งคือเก่า
บ่พี่จะอยู่กับนิทานนี่จักมื้อซะ
สามเก้าเฮ้ย
ฮะ
สามเก้า
สามเก้าเก้าเจ็ดพี่น้องเอ้ยมึงดูเกือบเดือน
ผู้ตั้งน้ำกันได้จะตายได้หาตะกี้มันมีก๊อกเด้
เออ เออ
สูบก๊อกตายได้
สมัยนั้นยังบ่ทันมีใดเนาะ
<laughs> ยังตอนนั้นมีใด
ไอ้เคยปลอมซ้ำสิโยมน้ำพี่น้องเอ้ย
ก๊อกสูบได้หาสิตายได้
ก็ผัดอยู่ไก่แล้วจะดีภาค
ก๊อกพายุไก่ได้
เพื่อนบ่นมาแล้วแต่กี้
อืม
เออ
หามา
กอกพายุไก่ประมาณประมาณร้อยกว่าเมตร
เต็มให้ได้แต่ละมือ
บอกรวมบ่
แต่ข้าวตะกี้บ่มีใดบ่มีไฟฟ้าแล้วเนาะ
แม่น นี่หัวเครื่อง
เออเนาะ เอฟ ซี ก็ถามขึ้นมาอยู่เนาะว่าอันอืม
ที่อยู่บนหัว
น้องนิทาอายุเท่าไดแล้วเพิ่นคือยังหน้าตายังเด็กน้อยอยู่
เจ้า
สาวพอดี
โดย
นะอายุเพิ่นสาวปีพี่น้องเอ้ยสาวพอดีเลยเพิ่นว่าได้ชื่อแล้วบ่หลาน
ยังโหวตตั้งชื่อให้แน่ว่าสิ
<laughs> เนาะเอ้ย
เอฟซีตั้งให้แน่
ให้ เอฟ ซี ตั้งเข้ามาให้แน่เพิ่นว่าเนาะชื่อใดสิโดนใจให้เพิ่นเลือกเอาเนาะคอมเมนต์ก็มาบอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ <laughs> ให้ เอฟซี
ยังบ่ได้ชื่ออยู่
ตั้งอันเนี้ย แต่ว่าชื่อชื่อพ่อน่ะชื่อจ้อยเนาะ
แม่น
จอย
ให้พัดพอ
ให้พัดพ่อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยทางลาวเฮาเพิ่นสิถือเนาะ
เลี้ยงจะเลี้ยงง่าย อืม
ชื่อพัดพ่อถ้าผู้หญิงอะนะคันผู้ชายนี่ชื่อพัดแม่บ่าวจ้อยชื่อพ่อเพิ่น
จอยจ้าจ้าบอก
อืมจ๋าจ๋าว่าซั่นพ่อใหญ่ชื่อให้
อาจารย์นี่บ่แล้วบ่เลิก
เอาจอยเจอแล้วก็จ้าจ้า
<laughs>
จะจ่อคือกัน
เอาตั้งแต่อยู่หมอจ้ะจ้ะ
อาจ๋าจ๋านะโอ้เพิ่นอยากได้ชื่อจ๊ะจ๋าแล้วบ่โอ้อยากได้ชื่อหลานจ๊ะจ๋าพุ่นนะ
เอฟซีตั้ง
อิหยังเบลให้หรือบ่ให้อะนะหยอกกันบ่
ไหน
อืมขอบใจหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามน้องนิทาเพิ่นก็กินเบิดหม้อนี่จักสินอนเพิ่นว่าคันบ่หมดนี่ก็บ่ได้นอนแล้วว่าซั่นก็น้อยก็นอนบ่ได้ขี้ไห้แล้วปะ
บ่
มิดใช่ม้อยพี่น้องมาแต่ละเทื่อบ่ได้ยินเสียงไห้ฮู้ขนาดร้านก็ได้
ได้ส่งดึกๆกูแล้วมึงอ่ะ
อ๋อลุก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 มากินนมนะเนาะ
กลางเว้นละนอนกลางคืนละ
สองสองเทื่อ
อืมลุกมากินนมสองเทื่อ
สองเทื่อแล้วก็แม่นรับ
กลางเว้นกับสองสามเทื่อ
ขึ้น ขึ้นละสองเทื่อพี่น้องเอ้ย
กลางเว้นน่ะบ่อยากตื่นดูแล้วกลางเว้น
อืมพบกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้ว